กองเชียร์มาจากไหนคะเนี่ย
จากแพร่ครับผมแพร่ยูไนเต็ดครับ
มีความคาดหวังกับเกมนี้ยังไงบ้างคะ
ก็เต็มที่ครับ เราไม่กดดันนักเตะอยู่แล้วครับ ทำให้เต็มที่
แล้วแล้วคิดว่าผลการแข่งขันในวันนี้จะออกมาเป็นยังไงคะ
เอ่อเราก็หวังนะครับหวังลึกๆว่า อยากได้สามแต้มนะเพื่อกดดัน ทีมลำปางกับ พิโลกแล้วก็เชียงรายด้วยที่ชนะเมื่อวานครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
อ่ะตอบแค่ว่าวันนี้คาดหวังอะไรกับ
โอ้ชนะค่ะสามแต้ม ชนะชนะแล้วก็ชนะ
พูดเรื่อยๆค่ะเรื่อยๆเรื่อยๆ
วันนี้ให้ทายสองลูกอ่ะยังตังนี่ เป็นไทยเป็นไทย เขินมากเลยถ้าจะพูดว่า
กำแพงเพชรนะครับ ก่อนอื่นเรามาร่วมกัน เอเอฟซีดิวิชั่นดิวิชั่นสองฤดูกาลสองพันสิบห้า โซนภาคแล้ววันนี้นะครับ กำแพงเพชรเอฟซีนักรบจากลาวเปิดบ้านรับการมาเยือนของแพร่ยูไนเต็ดนะครับ มากระดอกศึก แพร่ยูไนเต็ดวันนี้ส่งผู้เล่นหมายเลขสี่ครับคุณนิยมหมายเลขยี่สิบหกผู้รักษาประตูครับณัฐพรชัยพงศ์กุล หมายเลขสามสิบเอ็ดถนอมแสงจันดา กัปตันทีมนะครับมิสเตอร์ดากาโนอิโนกุมะ หมายเลขสี่นะครับดนุดลสายแสงหมายเลขห้าสมพงษ์ดีลำหมายเลขหกธีรวัฒน์หล่าเลขครับหมายเลขสิบหกอภิชิตแก้วจันทร์หมายเลขสิบเก้าไทยรัฐปานดำหมายเลขยี่สิบสุพรรณพักเกียรติ หมายเลขสามสิบสามครับธีรวัฒน์ยุทธเสน
ยังไม่ได้ไปเขาเลยครับ
หนึ่งเก้าสามครับท่านผู้ชม ครับหกศูนย์หกครับหกศูนย์หก มีไหมครับมีนะยืด บอกเราเลยนะครับมามาแล้วครับหนึ่งคนครับเลขอะไรเอ่ย กระเป๋าอย่างสวยนะครับ มีทูสองสามนิ้วครับ ใช้ไข่ได้ โอ้ทำประตูให้กับ กำแพงเพชรเอฟซีขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผู้เล่นหมายเลขสี่ ธนดลสายแสง เก้าได้เป็นฝ่ายทีมครับตบมือให้ทั้งสองทีมเลยครับคุณผู้ชมครับ